รองเท้าไว้ข้างล่างเนาะ
เปก็เปียกชื้นเลยพี่ๆดู ลมแรงมาก โอ้ โอ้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 
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนครับ วันนี้เราเจอกันในป่าอีกแล้ว ผมกลับมาที่ห้างของผมนะครับ ผมพาเพื่อนสอนมานอนด้วย
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มีสอนมาร่วมเดินทางด้วยนะครับ ถือว่าโชคดีมากๆนะ ก็ผมกลับมาที่ห้างนะครับ ที่ผมมาสร้างไว้กับน้องพีเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้น้องพีเขาไม่ได้มา ต้องบอกว่าในป่าแห่งนี้เนี่ยลมแล้วก็ฝนก็ยังคงมีนะครับพี่ๆ มารอบที่แล้วก็มี โอ้โห โอ้ โอ้ย ลื่นนะครับพี่ๆ โอ้ ผมมาถึงห้างแล้วครับพี่ๆ ห้างอยู่ด้านล่างนู้นนะครับ นู่นเลย นู่นเลยครับ สภาพก็น่าจะยังนอนได้ เพราะว่ายังมาสร้างกันเนี่ยไม่นาน เพิ่งจะผ่านไปอาทิตย์เดียวนะครับ ก็โอ้ฝนตกปล่อยๆ ตกไม่หยุดเลย
รองเท้าไว้ข้างล่างเนาะ
ผมขึ้นมาถึงบนห้างแล้วครับพี่ๆ นี่นะ กองไฟผมเนี่ยเปียกไปหมดละ ฝนก็โอ้โหตกไม่หยุดเลยพี่ๆ เดี๋ยวเราจะมากางไฟชีตครับ สอนเขานู่นเลย ไปเก็บฟืนอยู่ด้านล่างนู้นครับกำลังมาละ มาครับเดี๋ยวเรามากางไฟชีตดีกว่า เอาให้สูงๆเลยนะ ตรงกลางโอเคนะ
จะเร่งก่อไฟกันนะครับทุกคน
ใช่ครับ โอมกี้ลมแรงมากเลยนะตอนนั้น โคตรแรงเลย อันนี้มันชื้นนะ
อืม
ก่อไฟติดแล้วครับพี่ FC โอ้บอกเลยครับว่าเตาผมเนี่ย เปียกชื้นมากนะครับ กว่าจะก่อไฟติดเนี่ย ใช้เวลาเป็นพักเลยอะพักใหญ่เลย นะ นี่เลยสองก็กำลัง ผ่าฟืนครับผม ฟืนเนี่ยก็ค่อนข้างชื้นเลยอะ แถวบ้านเนี่ยฝนไม่ค่อยตกพี่ๆแต่ว่าพอในป่าดิบชื้นแบบนี้ ฝนตกเฉยเลยนะครับ ฝนมันตกไม่ทั่วฟ้าจริงๆพี่ๆก็วันนี้ผมเนี่ย มีกับข้าวหลากหลายแน่นอนนะครับ ผมกับสอนเราเตรียมกับข้าวมาเยอะมากวันนี้
มาไหมมัน เข้ากับ
โกยได้ต้องรีบโกยก่อนเลย
อืม ว่ะ ผัดเผ็ดเครื่องในไก่ครับพี่ๆ นี่ เครื่องในไก่ครับผม ยั่วๆเลยจ้า เพื่อนสอนหมักหมูละทุกคน สูตรมาชาล่าใช่ไหมเพื่อน
สูตรพริกไทย
อ๋อสูตรพริกไทย นี่ เนื้อสามชั้นครับพี่ๆ น่ากินมาก โอ้อากาศเย็นมากเลยอ่ะ อื้อหือกลิ่นหอมหอม หอมเครื่องเทศนะครับพี่ๆ ว้าว ตอนนี้ผมกับเพื่อนสอน เรากำลังจะนั่งกินข้าวกันแล้วครับพี่ๆ โอ้ ลมแรงมาก แล้วก็อากาศเนี่ยเย็นมากๆนะครับ ก็รอบนี้โชคดีครับ เราก่อไฟติดนะครับ ก็โชคดีทุกครั้งแหละพี่ๆ เพราะว่า <laughs> ก่อไฟติดทุกครั้ง แต่ว่ามันจะลำบากหน่อย เพราะว่าเตามันค่อนข้างชื้นนะครับ นี่นะ มันต้องชำนาญจริงๆ ใช่ไหมเพื่อนสอนถึงจะก่อไฟติด
ใช่ครับ
<laughs> นี่เลยครับ กับข้าวในเย็นนี้ของเราก็จะมีหมูย่างนะครับ นี่นะ หมูย่างกับผัดเผ็ดเครื่องในไก่นะครับ นี่นะ โอ้ กลิ่นหอมมากๆเลยนะ มาเพื่อน พร้อมยัง
พร้อมแล้ว กินข้าวกันดีกว่า
กินข้าวดีกว่า
มา อร่อยเนี่ย
โอ้ นี่เลยพี่ๆ FC ผัดเผ็ดเครื่องในไก่ครับผม กินกับข้าวร้อนๆนะพี่ๆ อื้อหือ อร่อยมาก เครื่องเทศครบมาก โอ้ย หมูย่างหมักโคตรอร่อย กลิ่นหอมมาก ขึ้นจมูกเลยอะ นี่นะครับพี่ๆ หมูย่าง เสียดายไม่มีน้ำจิ้มเนาะ ถ้ามีน้ำจิ้มน่าจะเข้ากันกว่านี้ อร่อยมาก โคตรแรงอะ
ห้างโยกเลย
ห้างโยก
หนาวหนาว <laughs> นอนเป็นกุ้งเลย
งอมกุ้งเลยตอนเนี้ย
<laughs>
เหมือนนั่งลงอะไม่ได้นอนอะ แต่ฟ้ามันเปิดแล้วนะเพื่อนดูดิฝั่งนู้นอะฟ้า อากาศในคืนนี้เย็นมากเลยพี่ๆนะครับ ขนาดว่ามีถุงนอนเนี่ยแทบจะเอาไม่อยู่เลยครับ แล้วก็ลมเนี่ยพัดอยู่ตลอดเลยพี่ๆ FC ลมพัดทีเนี่ยทำเอาห้างเนี่ยแกว่งไปแกว่งมาเลย ผมนี่เสียวห้างถล่มมากนะครับ คือที่ผม มัดห้างอันนี้ ผมใช้ตอกในการมัดนะครับ ซึ่งมันมีอายุการใช้งานอยู่ ตอกเนี่ยถ้าโดนฝนโดนน้ำค้างโดนอะไรบ่อยๆเนี่ย มันอยู่ได้ไม่กี่เดือนนะครับแต่ว่า อันนี้น่าจะยังไม่ต้องห่วงมากนะครับ แต่ก็ไม่แน่เวลาลมพัดเนี่ย เวลาไผ่มันโยกอาจจะขาดได้ นะครับ เพราะฉะนั้นผมกับสอนเรา <laughs> ก็เลยต้องนอนเปลครับผม นอนเปลก็น่าจะ safe ได้ในระดับหนึ่ง นะครับ ลมแรงมากพี่ๆนะ สอนเพื่อนนอนหรือยัง
นอนแล้วแบบ
นอนเหรอ ง่วงแล้ว สอนนอนแล้วนะครับ กำลังจะนอนละ อ๋อกองไฟยังอยู่นะครับพี่ๆ ผมก็จะนอนแล้วเหมือนกันพี่ๆนะ อากาศเย็นมากเลย ใส่เสื้อกล้ามแบบนี้ ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม นอนแล้วครับ
หล่อมั้ง
กินแล้ววะ เวลาตอนนี้เที่ยงคืนกว่าๆแล้วครับพี่ๆ ผมนอนอยู่สะดุ้งตื่นเลยครับ คือมีน้ำเนี่ยไหลเข้าเปล นะครับกำลังหลับเพลินๆเลย น่าจะเป็นน้ำจากฝนนี่แหละพี่ๆดู เนี่ย ใบไม้เปียกนะครับ แต่ว่าฝนไม่ได้ตกหนัก แต่มันน่าจะตกเรื่อยๆตอนที่ผมนอนไป นะเปก็เปียกชื้นเลยพี่ๆดู แล้วก็ถุงนอนผมก็เปียกเมื่อกี้เพิ่งจะไปอังไฟมานะครับ นะกองไฟก็เหลือนิดเดียว ลมแรงมากเลยพี่ มันมาทีเนี่ยครับโอ้โหห้างโยกเลยอะ เดี๋ยวจะนอนต่อแล้วครับ อากาศเย็นมาก ฝนตกแล้วนะครับพี่ๆโอ้ เห็นพี่ๆเห็นไหมครับ ไฟชีด้านบนเนี่ย เปียกแล้วนะครับ ตกปล่อยๆตกไม่หนักมากแต่ว่านะถึงจะตกปล่อยๆแต่ว่า เปียกเหมือนกันนะครับถ้า ฝนเนี่ยมากับลมนะครับ โอ้ ลมแรงมากเลยอะ ตอนนี้เวลาตี 2จะตี 3แล้วครับพี่ๆลมแรงมาก นะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ลมแรงมาก อืม อืม นอนไม่หลับเลยพี่ๆลมแรงเกินนะครับ เวลา มาทีเนี่ยห้างโยกไปโยกมาเลยอะ ความแรงของลมเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนจะมาทุกๆ10 ถึง 20 วิอะมาแล้ว นะครับ 10-20 วิพายุมาอีกแล้วลมมาอีกแล้ว โอ้โห นะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้วนะพี่ๆลมมาแล้ว โอ้โหมาแล้ว โอ้ โหมาแล้วมาแล้วพี่ๆ โอ้ โห ปิดแล้วนะพี่นะ
อืม
หนาวไหม
หนาวมาก
ปิดแล้ว ยังไม่ติดแล้วเหรอ สวัสดีพี่ FC ตอนเช้านะครับเช้านี้ผมกับสอนเราได้ตื่นแล้ว ก็เช้านี้สอนเขากำลังจะทอดไส้กรอกกินนะครับ นี่เลยไส้กรอกแดงพี่ๆนี่นะ ก็กำลังแกะเปลือกหรือว่าถุงออกก่อนนะครับนะ โอ้พี่ๆครับ โอ้โห ลมแรงมากครับนะเช้านี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เมื่อคืนนี้เนี่ย ตั้งแต่ช่วง5 ทุ่มขึ้นไปเนี่ย แทบจะนอนไม่หลับเลยพี่เวลาลมมาทีเนี่ยโยกไปโยกมา โอ้โหแล้วก็หนาวมากฝนตกอีกด้วยไปเนี่ยมันเปียกเลยนะครับเพราะว่าลมมันพัดฝนมันสาดเข้ามานะเป็นไงเพื่อนสอนเมื่อคืนหลับเป็นไงบ้าง
เมื่อคืนหลับๆตื่นๆครับ เพราะว่ากลัวห้างจะถล่มด้วย ลมแรงสุดๆเลยครับ
นอนไประแวงไปนะ
ใช่
ก็โอ้นี่เลยครับเช้านี้กินอะไรลงท้องเสร็จก็จะ ออกจากห้างแห่งนี้แล้วพี่ๆนะดูท่าเหมือนฝนกำลังจะมาอีกนะ โอ้ มาครับพี่ FC เดี๋ยวเรามานั่งกินข้าวกันดีกว่าครับ นะ ก็เช้านี้กินไส้กรอกครับผมแล้วก็มีแกงเมื่อวาน นะ โอ้พี่ๆเตาผมเนี่ยมันพังละ <coughs> คือลมมันแรงนะครับ เวลาลมมันพัดเนี่ย ทำให้ตอกเนี่ยมันขาดนะครับ นะดูทำเลตรงนี้ ไม่เหมาะเลยนะไม่เหมาะที่จะทำห้างตรงนี้ แต่ก็ทำไปแล้วพี่ๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบหน้าถ้าทำใหม่ ผมก็คงจะต้องหาที่ที่มันเหมาะกว่านี้ที่ลมมันไม่ค่อยแรง นะตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนลมเนี่ยมาตลอดเลยอะ ประมาณ 10-20 วิลมมาอีกแล้ว นะมาเพื่อนสอนนั่งกินข้าวดีกว่า ใส่กรอกครับผม อร่อย ผมก็สอนเรากินอะไรรองท้องเรียบร้อยแล้วพี่ๆ จะออกจากห้างอันนี้ละนะครับ โอ้มานอนรอบนี้บอกเลยครับว่าลมแรงกว่ารอบที่แล้วเพื่อน ลมแรงแล้วก็ฝน ตกหนักเลยอะนะช่วงประมาณใกล้จะเช้าฝนตกหนักพี่ๆ แล้วก็พี่ๆดูเตาของผมครับ เตาพังแล้วนะครับ ก็มันเป็นเพราะว่าลมเนี่ยมันแรงเวลาลมมันโยกเนี่ยตอกมันก็เลยขาดนะครับนะผมคงจะต้องหาหมายใหม่แล้วแหละนะคงจะไม่มาสร้างในบริเวณแถวนี้ละเพราะว่า แถวนี้ผมรู้สึกว่าลมเนี่ยมันแรงแรงกันตลอดเลยอะนะอย่างที่บอกประมาณ 10-20 วิลมก็มาอีกละ นะโอเคเพื่อนเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย